และก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะฮะ เพราะผมครั้งครับกับช่อง Dark Sky ครับ และวันนี้นะครับผมก็มีเกมมือถือสุดฮิตครับ ที่อยากจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกแล้วครับ ชื่อเกมว่า Ragnarok X Next Generation นั่นเองครับ ซึ่งผมจะบอกท่านผู้ชมเอาไว้ก่อนครับ ว่าสำหรับเจ้า Ragnarok เวอร์ชันนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยเขาเนี่ยได้ทำการเปิดโค้ด beta เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ และในการทดสอบครั้งนี้นะครับเขาก็เปิดให้เข้าร่วมทดสอบเพียง สามหมื่น ไอ ดี เท่านั้นด้วยนั่นเองครับ ซึ่งถ้าใครเนี่ยพลาดการเข้าร่วมทดสอบครั้งนี้ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวรอให้มันเปิด Open Beta ก่อน แล้วเราค่อยมาลุยกันแบบยาวๆเลยก็ได้ครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมสำหรับเจ้า Ragnarok เวอร์ชันนี้เนี่ย ผมเนี่ยก็เคยทำไกด์และรวมไปถึงเทคนิคต่างๆเอาไว้แล้วด้วยนั่นเองครับ แต่ว่าชื่อเวอร์ชันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยได้ทำการเปลี่ยนชื่อเวอร์ชันนี้มาตั้งสามครั้งแล้วนั่นเองครับซึ่งถ้าใครอยากจะไปรับชมเทคนิคต่างๆก่อนเลยก็ได้ครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการแปะลิงก์ playlist เอาไว้ตรงมุมด้านขวามือเลยก็แล้วกันครับ และสำหรับ part นี้นะครับท่านผู้ชม ผมเนี่ยก็จะพาไปดูบรรยากาศต่างๆภายในตัวเกมนั่นเองครับ ว่าที่จริงแล้วเจ้าเกมนี้มันมีระบบลูกเล่นอะไรที่น่าสนใจบ้าง และถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็เชิญไปรับชมคลิปวิดีโอกันได้เลยครับ ไปครับผม เอาละครับท่านผู้ชมครับ และระบบแรกเนี่ยที่ว่าเราเนี่ยจะมาทำการพูดถึงครับ นั่นก็คือในส่วนของระบบการเลือกตัวละครของเกมนี้นั่นเองครับ ซึ่งสำหรับเจ้าเกม Ragnarok เนี่ยมันจะไม่มีสายอาชีพนะครับ ที่จะให้เราเนี่ยได้ทำการเลือกเล่นกันเหมือนเกมอื่นๆทั่วไปครับ ซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยเราเนี่ยจำเป็นครับที่จะต้องไปเลือกสายอาชีพภายในเกมนั่นเองครับ ซึ่งในส่วนของการตกแต่งเนี่ยก็จะมีการเลือกทรงผมนะครับต่างๆมากมายนะครับ และก็ยังจะมีในส่วนของการติดล็อกด้วยเห็นไหมเนี่ยมันจะล็อกอยู่นะครับซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องไปเคลียร์ quest นู่นนี่นั่นก่อน เพื่อที่จะให้มันเนี่ยได้ทำการปลดล็อกเจ้าทรงผมต่างๆนั่นเองครับ พอเวลาเราสร้างตัวละครใหม่ใช่ไหมมันเนี่ยก็จะปลดล็อกนะครับ แล้วก็ให้เราเนี่ยสามารถเลือกทรงผมแตกต่างได้จากคนอื่นๆเขานั่นเองนะครับ และตรงด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเฉดสีนะครับ ก็ยังจะมีในส่วนของการล็อกเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เนี่ยต้องไปทำ quest ก่อนนะครับ ส่วนเพศชายก็เหมือนกันนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรที่โดดเด่นมากมายนะครับก็เหมือนเกม Ragnarok เวอร์ชันทั่วๆไปนั่นเองนะครับ พอเราเลือกทรงผมแล้วก็เฉดสีของทรงผมได้แล้ว ก็ทำการตั้งชื่อและก็กดเข้าร่วมเกมไปได้เลยนั่นเองครับผม เอาละครับท่านผู้ชมครับทีนี้นะครับผมเนี่ยก็จะพามาดูสายอาชีพต่างๆของเกมนี้นั่นเองครับ แต่ว่าในส่วนตรงนี้เนี่ยผมต้องบอกท่านผู้ชมเอาไว้ก่อนนะครับว่าไม่ใช่เราเนี่ยเข้ามาในเกมปุ๊บแล้วจะเลือกสายอาชีพได้เลยนะครับ ซึ่งในส่วนตรงนี้เราจำเป็นที่จะต้องทำ quest เนื้อเรื่องให้เลเวลของเราเนี่ยมีถึงเลเวลสิบซะก่อนนะครับแล้วทีนี้มันเนี่ยก็จะให้เราเนี่ยมาทำการเลือกสายอาชีพเพื่อเป็นการเปลี่ยนคลาสนั่นเองครับ ซึ่งสำหรับเจ้าเวอร์ชันนี้เนี่ยมันก็จะมีอยู่หกสายอาชีพนั่นเองครับ ซึ่งสำหรับเจ้าอาชีพแรกเนี่ยก็จะเป็น Swordman นะครับเนี่ยสามารถดูในส่วนของค่า status เพิ่มเติมได้นะครับซึ่งสำหรับเจ้าอาชีพนี้จะโดดเด่นในส่วนของค่า Strength แล้วก็ Vit แล้วก็ Dex นั่นเองนะครับส่วนอาชีพต่อมาเนี่ยก็จะเป็น Acolyte นะครับหรือว่า Priest นั่นเองก็คือตัว support ของเกมนี้นั่นเองในส่วนของค่า status ที่โดดเด่นก็คือค่า Int นะครับส่วนอาชีพต่อมาเนี่ยก็จะเป็น Mage นั่นเองนะครับในส่วนของค่า status โดดเด่นก็จะเป็น Int Dex นะครับก็จะประมาณนี้นะครับส่วนอาชีพต่อมาก็จะเป็น Assassin หรือว่า Thief นั่นเองนะครับโดดเด่นในส่วนของค่า เอ จี ไอ หลบหลีก Critical นะครับก็คือ เอ จี ไอ แล้วก็ค่า Luck นั่นเองส่วนอาชีพต่อมาเนี่ยก็จะเป็น Hunter หรือ Archer นั่นเองนะครับก็คือนักธนูนะครับจะโดดเด่นในส่วนของค่า Dex และก็ Luck นั่นเองนะครับส่วนอาชีพสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นพ่อค้าโดดเด่นในเรื่องของ Strength นะครับแล้วก็ Vit แล้วก็ Dex นะครับในส่วนของพ่อค้าแล้วก็นักดาบเนี่ยค่า status จะคล้ายๆกันนะครับอ่ะทีนี้ท่านผู้ชมเราลองไปดูในส่วนของ skill ของแต่ละสายอาชีพบ้างนะครับเนี่ยเราเนี่ยสามารถทำการกดดู preview ได้นะครับแล้วก็ดูได้ด้วยนะครับว่าแต่ละ skill เนี่ยมันมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างนะครับแล้วทีนี้นะฮะท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมเนี่ยลองสังเกตดูให้ดีๆนะครับเห็นไหมเราเนี่ยสามารถทำการแยกย่อยได้ด้วยแต่ว่าในส่วนตรงนี้เนี่ยต้องรอให้มันอัพ patch เพิ่มเติมมาก่อนนะครับมันถึงจะมีสายอาชีพแยกย่อยมาให้กับเรานั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้เอาเป็นว่านะฮะท่านผู้ชมผมเนี่ยขออนุญาตเลยก็แล้วกันเล่นพ่อค้าดีกว่านะครับปุ๊บกดเข้าร่วมทดสอบเลยผึมเข้าไปนะครับอ่ะโอเคทีนี้ก็กดเข้าร่วมทดสอบอีกครั้งครับปุ๊บทีนี้มันเนี่ยก็จะให้เราเนี่ยได้ทำการเคลียร์ monster พวกนี้นั่นเองซึ่งในส่วนของ monster พวกนี้เนี่ยจะออกมาเป็น wave wave นะครับและก็ skill เนี่ยเราสามารถทำการกดใช้ได้ทุก skill เลยเห็นไหมอันนี้เนี่ยมันเป็น skill ของพ่อค้านะครับหรือว่า blacksmith นั่นเองนะครับเนี่ยกดใช้ได้หมดเลยนะครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บรู้สึกว่าจะมีสอง plan นะเห็นไหมท่านผู้ชมมี skill อยู่สอง plan นะครับกดใช้ไปแบบรัวๆรัวๆนะฮะรัวๆคือยังไงอ่ะเราก็ผ่านอยู่แล้วนะฮะไอ้พวกนี้เนี่ยนะครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอ่ะทุบค้อนทุบค้อนนะฮะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแต่ว่าจากที่ว่าผมเนี่ยได้ทำการทดสอบมาของเซิร์ฟเวอร์นอกรู้สึกว่าพ่อค้าเนี่ยมันจะตั้งร้านขายของได้ด้วยนะครับแต่ว่าเวอร์ชันนี้ไม่แน่ใจนะว่ามันตั้งร้านขายของได้เหมือนเซิร์ฟนอกหรือเปล่านะครับอ่ะโอเคท่านผู้ชมกดเลือกปึ๊บโอเคตัดสินใจดีแล้วนะปึ้มเข้าไปอ่ะโอเคมี cutscene นิดหน่อยครับทำหน้างงๆนะครับโนวิกเอายังไงตอนนี้จะเริ่มพิธีกรรมเปลี่ยนคลาสแล้วนะยังไงยังไงพ่นแสงออกมามีซากุระออกมาจากด้านหลังมองชายหนุ่มที่อยู่ตรงหน้าข้าเอามองสิเอามึงมองสิมอง <laughs> ทำมือแบบว่าข้าสัญญานะว่าข้าจะเป็นคนดีอะไรประมาณนั้นนะครับขอให้เจ้าแข็งแกร่งนะครับจากภายนอกและภายในขอให้เจ้าใช้พลังนี้กับทุกสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องใช้มันนะครับประมาณนั้น <laughs> เอาเป็นว่าอ่านเอาเองก็แล้วกันนะฮะอ่านไม่ทันท่านผู้ชมโอเค เปลี่ยนคลาสแล้วนะครับ ก็จะง่ายๆ มันไม่ได้ยากอะไรนะครับสำหรับการเปลี่ยนคลาสแรกนะครับ และนอกจากนั้นแล้วเนี่ยท่านผู้ชมอ่ะผมบอก trick แบบเล็กๆน้อยๆเลยก็แล้วกัน ซึ่งผมเนี่ยก็เคยทำคลิปแยกเอาไว้แล้วนะครับ ซึ่งสำหรับเจ้าเกมนี้เนี่ยเพชรชมพูเนี่ยก็ถือว่าสำคัญเหมือนกันครับ ซึ่งท่านผู้ชมบางส่วนเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบครับว่ามันมีวิธีหาเพชรชมพูแบบง่ายๆอีกหนึ่งวิธีครับเนี่ยไอ้ท่านผู้ชมเนี่ยกดมาในสมุดนะครับ แล้วทีนี้ให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการกดจิ้มมาที่ตรงนี้ครับผึมเห็นไหมท่านผู้ชม ถ้าหากว่าเลเวลนักผจญภัยอัพเลเวลสองเราจะได้ สี่พัน เพชรชมพูนะครับเลเวลสามถึงเลเวลสิบได้ หกหมื่น เพชรชมพูนะครับ ซึ่งวิธีการเก็บค่า เอ็กซ์ พี พวกนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะง่ายครับหนึ่งก็คือไปถ่ายรูปตามสถานที่ลับต่างๆนะครับ เห็นไหมท่านผู้ชม อันนี้เนี่ยจะเป็นการถ่ายรูปนะครับ เอ็น พี ซี นะครับต่างๆ มันก็จะเป็นการเก็บค่า เอ็กซ์ พี เรื่อยๆนะครับ เนี่ยเห็นไหมพอผมตีตัวนี้ปั๊บก็กดรับได้นะครับ ทีนี้มันก็จะเป็นการสะสมค่า เอ็กซ์ พี นั่นเองนะครับ เนี่ยรับได้หมดเลย เห็นไหมแป๊บเดียวจะเลเวลสองแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนต่อมาครับท่านผู้ชมครับ รู้สึกว่าสำหรับเจ้าเวอร์ชันนี้เนี่ยมันจะมีค่า stamina ด้วยนะฮะ แล้วก็ยังจะมีในส่วนของการอัพค่า status นะครับ บางคนไม่เคยเล่นเกม Ragnarok มาก่อน บอกว่าพี่แม่งอัพไงวะอาชีพนี้ ก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยกดไปที่เซตแนะนำนะครับ ปึ้มเข้าไป มันก็จะมีอยู่สามรูปแบบหรือว่าสามสายนั่นเอง ที่ทางระบบเนี่ยเขาได้ทำการ fix มานะครับ แต่ว่าในส่วนตัวผมก็ยัดทำการอัพ strength เลยก็แล้วกันนะครับ ในส่วนของพ่อค้ากับนักดาบเนี่ยจะอัพคล้ายๆกันนะครับ อัพ strength นำไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้มันเนี่ยได้ทำการตีแรงขึ้นนะครับ ก็จะประมาณนั้นนะครับ ส่วนกราฟิกในการตั้งค่าเนี่ยก็จะมีอยู่สี่ระดับด้วยกัน ก็จะมีระดับต่ำระดับกลางระดับสูง แล้วก็ระดับคมชัด เอช ดี นะครับ ส่วนอันต่อมาจะเป็นการกำหนดเองนะครับ ซึ่งในส่วนตัวผมปรับเต็ม max เลย แต่ว่าในจำนวนคนในจอเดียวเนี่ยผมเอาแค่สิบคนก็พอนะครับ เพราะว่าในส่วนตรงนี้มันส่งผลให้ lag เหมือนกันนะครับ เอาแค่สิบคนก็พอนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม และนอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ยังจะมีในส่วนของสัตว์ขี่ด้วยนะครับท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวผมเนี่ยขออนุญาตทำการส่องดูหน่อยเลยก็แล้วกันนะครับ เนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชม โอ้โห แม่งค่อนข้างที่จะเท่ครับ มีตู้เสื้อผ้าด้วย อ่ะลองไปดูในส่วน costume หน่อยก็แล้วกันครับ อันนี้เป็นส่วนหัวนะฮะท่านผู้ชม มีเยอะแยะมากมายนะครับ มันเนี่ยก็จะบอกด้วยนะครับว่าช่องทางการได้รับนะครับ เจ้า costume พวกนี้เนี่ยเราสามารถหาได้จากช่องทางไหนได้บ้าง อันนี้น่าจะเป็นการ craft นะครับ ส่วนอันข้างบนเนี่ยจะเป็นการตีบอสนั่นเอง เห็นไหมเป็น เอ็ม วี พี นะครับ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับ ชุดแต่งกายล่ะ โอ้โห อันนี้เนี่ยเป็นการเติมเงินนะครับสำหรับช่วง closed beta รู้สึกว่าจะเป็นชุด limited นะครับ ซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยพอเราเติมเงินตั้งแต่ช่วง closed beta นะครับ พอ Open Beta ปั๊บชุดนี้เราก็ยังได้ใส่นะครับ เอาเป็นว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะเท่ตั้งแต่เลเวลหนึ่งเลยนะครับ ประมาณนั้นแหละนะครับ แล้วทีนี้นะฮะท่านผู้ชมสำหรับใครนะครับที่เพิ่งเล่นเนี่ยหรือว่าเพิ่งเปลี่ยนคลาสมานะครับโดยวิธีการหาชุดหรือว่าหาอุปกรณ์ครั้งแรกเนี่ยง่ายๆเลยท่านผู้ชมอ่ะกดจิ้มไปที่ map ก่อนนะครับ กดมาที่ warp ตรงนี้นะครับ ให้มันเดินออกมาก่อนนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะโอเคครับทีนี้มันออกมาแล้วใช่ไหมทีนี้ให้ท่านผู้ชมเนี่ยลองสังเกตดูครับเห็นไหมตรงแผนที่เนี่ยให้ท่านผู้ชมเนี่ยกดจิ้มมาที่รูปดาบเนี่ยอันนี้เนี่ยจะเป็นอุปกรณ์แบบช่วงเริ่มต้นนะครับรู้สึกว่าขั้นต่ำจะอยู่ที่เลเวลสิบนะครับก็เราเนี่ยสามารถทำการมาซื้อก่อนได้เพื่อไว้เก็บเลเวลง่ายๆในช่วงเริ่มต้นนะครับฝั่งนี้ก็มีเห็นไหมอันนี้เป็นรูปเกาะนะครับเป็นรูปหมวกนะครับเนี่ยเห็นไหมร้านค้าอุปกรณ์นะครับเลเวลสิบปุ๊บเห็นไหมท่านผู้ชม สองพัน ซีนีนะครับก็มาทำการซื้อได้เลยอ่ะผมซื้อขวานมานะครับไม่รู้ว่าจะใส่ได้หรือเปล่านะครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอ่ะลองดูซิปุ๊บสวมใส่ปึ้มเข้าไปโอเคเห็นไหมท่านผู้ชมเปลี่ยนแล้วนะครับก็จะประมาณนี้อันนี้จะเป็นชุดเสื้อผ้านะครับก็มาซื้อได้ตรงนี้นะครับอ่ะผมซื้อหน่อยก็แล้วกันแล้วก็ทำการใส่เลยก็แล้วกันผึมเข้าไปโอเคก็จะประมาณนี้แหละท่านผู้ชม และก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ที่ผมได้มานำเสนอสำหรับ part นี้และถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้หรืออยากจะดู part ต่อไปยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้แก่ช่อง Dark Sky ด้วยนะครับและเราก็เจอกันใหม่สำหรับ part หน้าบ๊ายบายครับผมจุกกู